สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ part สุดท้ายของเอริกเทนฮากนะครับผมหลังจากที่เมื่อคืนนะฮะสดๆร้อนๆแมนยูไนเต็ดนะครับผมก็เปิดบ้านเนี่ยแพ้ไบรตันไป 2-1 นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรคิดซะว่านัดแรกนะทุกคนนัดแรกนะถึงแม้พวกพี่ๆเขาจะสะดุดมาแต่เราหนักกว่าเขาอีกอะเนี่ย <laughs> มันต้องมีบางคนเดี๋ยวไปแอบหัวเราะเขามาแน่เลยตอนที่เขาเสมอเนี่ยบอกเลยว่า มันแรงนะทุกคนนะมันแรงนะเวรกรรมมันแรงนะมันตามทันด้วยนะแหมมันกลับมาเราแพ้คาบ้านเลยนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมใครที่มีแบบอยากระบายไปคอมเมนต์ได้เลยนะในกลุ่มชุมชนของเราเปิดให้ระบายกันเรียบร้อยแน่นอนว่าเมื่อวานเนี่ย ตัวที่น่าจะเป็นปัญหาที่สุดคือคู่กลางนะแม็กเฟสเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมึงยังไม่ไปอีกเหรอ <laughs> เอาเป็นว่าเรามาคลายเครียดกันในเกมต่อเลยทุกคนเราเหลืออีก2นัดสุดท้ายครับตอนนี้เราเหลืออีก2นัดสุดท้ายครับทุกคนเราจะต้องเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดในการไปเยือนนัดสุดท้ายของตารางซึ่งเราไม่น่าได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับผมแต่ว่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรายังคงมีโอกาสนะและนัดสุดท้ายกับบาร์เซโลนาเราจะเล่นใน ความยากระดับ Ultimate ครับทุกคนเพราะว่าให้สมกับฤดูกาลที่แล้วที่เราเล่นในส่วนของ Ultimate ด้วยในนัดชิง2นัดนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดก่อนแต่ทีนี้เนี่ยมันก็นัดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเรามีลุ้นไหม ห่างกับอันดับแมนซิตี้โอ้โหเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจบอันดับที่ 300% และนัดสุดท้ายก็จะเป็นการให้เด็กๆดาวรุ่งได้ลงนะครับลงไปเล่นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในนัดสุดท้ายกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวจริงยกขยงไปลุยกับบาร์เซโลนาในวันถัดไปนั่นเองครับในวันอาทิตย์ที่จะมาถึงนี้เอาละนัดสุดท้ายเดี๋ยวเราไปจัดตัวกันก่อนนะครับดูซิว่าใครจะได้ลงกันบ้างครับในนัดสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดซีรีส์ของเอริกเทนฮากในฤดูกาลนี้แน่นอนเลยครับผมเอาละครับผมนัดสุดท้ายท้ายสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมและก็เป็น part สุดท้ายของซีรีส์เอริกเทนฮากด้วยครับ ทุกคนผมอยากจะถามนิดนึงนะครับเจ้าตัวเกมฟีฟ่า 22 เนี่ยเขามีอัปเดตอะไรเข้ามาหรือเปล่าครับผมรู้สึกว่ากราฟิกมันดู smooth ขึ้นนะฮะผมก็ไม่ได้ปรับ setting อะไรเพิ่มด้วยนะครับความที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นหลายวันจัดไงรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นเล็กน้อยผมไม่รู้ว่าเขาอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่านะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็กำลังจะหมดฟีฟ่า 22 อยู่แล้วครับถ้าใครรู้เนี่ยรู้ว่า patch ใหม่หรือ patch อะไรที่เขาอัปเดตมันมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นเยอะเลยนะครับ และนี่ครับแดเนียลเจมส์กับโจเกลฮาร์ต โหนี่คือโจเกลฮาร์ตนี่ระดับตำนานเรดฟิลด์ทาวน์ครับแล้วก็เรดฟิลด์ทาวน์เนี่ยยังไม่จบนะครับเหลืออีกหลาย part อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อหลังจากที่จบเอริกเทนฮากกันต่อครับวันนี้ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับมาระบบ 4-2-3-1 ระบบเดียวกันเลยนะครับมาเจอกันแบบจังๆเลยครับกรานิตชาก้าวันนี้ได้ลงเป็นกลางรับตัวทำเกมตรงกลางครับและก็อย่างที่บอกครับวันนี้เกลฮาร์ดไม่ได้เล่นเป็นหน้าเป้าครับเป็นกลางรุกนะครับส่วนแบมฟอร์ดรับหน้าเป้าไปเนี่ยครับทุกคนผมรู้สึกว่าภาพมันดู smooth ขึ้นนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หรืออาจจะแปลกตาไปเอง ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทอมฮีตันมาเป็นผู้รักษาประตูครับ เอทันแลดวิลฟิช ราเฟลวาราน เทเดนเมนจี้ครับ ดอนนี่ฟานเดเบกคู่กับเจมส์การ์เนอร์ครับ แอนโทนี อีลังกา คริสเตียน อิริกเซน ชอเรติเร่ และก็เบนจามินเซสโก้ครับ วันนี้คือเรียกว่าเป็นวันของเด็กดาวรุ่งก็ว่าได้ครับ สำรองยังมีชาลีซาเวชกับซีดานอิกบาวอีกนะครับผมเอาละครับผมเกมกำลังจะเริ่มนะครับผมที่เอลโลดครับ จังหวะนี้ยังเป็นการครอบครองบอลของลีดยูไนเต็ดครับ แล้วแทงเข้ามาด้านในตรงกลางวิลฟิตเข้าไม่ถึงเกลฮาร์แตะต่อจังหวะนี้แล้วแบมฟอร์ดยิงเสาแรกเลยครับ ตามมาทันครับแล้วโดนสวนกลับที่แดนเจมส์โอ้แล้วแดนเจมเร็วจีเลยจังหวะนี้แดนเจมราเฟลวารานเข้าช่วยราเฟลวารานตัดไม่อยู่แล้วแดนเจมเปิดเข้ามาแบมฟอร์ดยิงออกไปครับโอ้โห โดนเตือนแล้วครับแดนเจมที่แกแผงฤทธิ์ใส่ทีมเก่าหูลากมาอย่างเดือดเลยเซสโกกระดกออกขวาไปสวยงามแล้วอิลังกาพักอกอิลังกาพักอกเจอสไลด์จากแดนเจมอิลังกาส่งต่อมาแล้วเติมมาเอทันแลดเปิดโค้งเข้ามาตรงกลางแล้วเกือบถึงดอนนี่ฟันเดอร์เบกครับ อีกเซตออกมาด้านข้างครับชาริเตเร่เล่นกัน 1-2 แล้วเบนจามินเซสโก้ไปเกี่ยวมาได้เซสโก้ไปเกี่ยวมาเซสโก้จังหวะนี้ตรงกลางรออยู่เปิดติดบล็อกไปเซสโก้มงไม่ถึงแล้วยังเข้าจบไม่ได้ครับแมนยูไนเต็ดในชุดนี้ ยกเข้ามามงแดนเจมส์แล้วผู้ต้องตะปบไปจากทอมฮีตันครับ เบรกยากจริงๆพี่แกเร็วทุกตัวทางด้านของรีเต็ดแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางราฟาเอลวารานมงพักแล้วโดนชนจากด้านหลัง อุ้ยแฮร์ริสันเจอเข้าหนักจากเทเดนเมนจี้ครับแล้วเป็นลูกฟรีคิกเลยครับเอาละฮะฟรีคิกตรงนี้อันตรายยกมาแต่ไม่ได้ทำการยิงครับวิลฟิตเก็บได้วิลฟิตแทงออกขวาไปสวยงามมากๆแล้วจังหวะนี้เซสโก้ปั๊มเลยไม่ฟาวครับเบนจามินเซสโก้และอีกทีหนึ่งโอ้โหแต่ว่า ลงมารับกันเร็วมากๆครับไม่สามารถที่จะ cover ทันเลยแดนเจมส์ยิงไปเลยเสาสองแล้วบอลทะลุออกไปฝั่งนู้นครับโอ้โหแมนยูเต็ดยังรอดตัวในครึ่งแรกครับพี่น้องครึ่งหลังคู่กลางเปลี่ยนเรียบร้อยครับเป็นชาลิซาเวชกับซีดานอีกบาวครับอยากจะเห็นกันใช่ไหมคู่นี้จัดให้ฮะอีกเป่าหมวนมาแล้วเจอกวาดจากด้านหลังผู้สินไม่ว่าอะไรเล่นต่อไปเซสโก้จังหวะนี้เท้าซ้ายต้องขอลองกดแล้วเซสโก้ยิงบอลมันเป็นหลังเท้าไปหน่อยครับโอ้โห แล้วจังหวะนี้กลับไปตั้งกันใหม่ตรงกลางแล้วเกือบเกี่ยวได้แบมฟอร์ดหักมาเสาสองจังหวะนี้แล้วเขายิงเลยครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับแฮร์ริสันแดนเจมโอ้โหยังบังได้อยู่ครับแล้วแกออกมาดีแต่ซีดานอีกเปล่าครับครึ่งหลังถือว่าได้เรื่องครับซาเวชทำได้ดีมากครับจังหวะนี้ดอนนี่ฟันดาเบกแทงต่อให้เบนจามินเซสโก้สวยงามมากจังหวะนี้ปังอยู่เซสโก้ยิงแล้วออกโอ้โห ใช้ความหนาตัวเองบังไว้ดีสุดๆแล้วแต่ยิงขวาจังหวะนี้อู้เหมือนโดนปัดเล็กน้อยด้วยครับ เมนจี้ทุ่มมา ชาลีซาเวตครับ เล่นกันง่ายๆที่ซีดานอิกบาว ซีดานอิกบาวแล้วอุ้ยข้ามมาจังหวะนี้น้ำหนักมันแรงไปนิดนึงครับอูพยายามดีมากๆครับแล้วเขาสาดเร็วขึ้นมาไม่สนใจครับมงคืนไม่ได้ซีดานอิกบาวเก็บได้ซาเวตป้ายต่อขวาไปเล่นกันตรงกลางชิงกัน 1-2 จังหวะนี้ดอนนี่ฟานเบกเห็นซ้ายสุดเป็นชอริติเร่เติมมาแล้วชอริติเร่หักเข้าขวาชอริติเร่ปั่นสวยไหมแล้วโอ้โหก็อย่างที่บอกครับมาดูครับจะจ่อกันเข้าหรือเปล่าแล้วเกลฮาร์ดโดนเปลี่ยนออกไปแล้วด้วยครับฝากฝั่งของรียูเต็ดสาดขึ้นมาไกลๆครับแล้วเก็บได้อีเฮียนาโช สาดหยอดขึ้นมาเวเลนเติมมาสวยเวเลนเปิดเข้าด้านในแล้วดอนนี่ฟานเบกมาดีมากเซสโกยิงโอ้โหโดนป่าดีครับพี่น้อง โอ้จังหวะนี้มันต้องเข้าแล้วครับเบนจามินเซสโก เติมมาสวยมากแล้ว เซสโกออมมาเซสโกรอเพื่อนเปิดแล้วเปิดได้สวยไหมโดนขวิดออกมาครับทดเวลาครบแล้วด้วยก็น่าจะหมดเพียง 0-0 แหละ เป็น 0-0 ที่ไม่ค่อยจืดเท่าไหร่ครับวันนี้ได้เห็นฟอร์มของเด็กๆหลายๆคนเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นซีดานอีกบาวครับจาริสเวตครึ่งหลังลงมาแล้วกลางดีขึ้นเยอะอะไรครับผมก็เด็กดาวรุ่งได้โชว์นะครับได้โชว์กันหลายคนเลยและทางด้านของเทเดนเบนจี้เนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นใน position ของเขานะแต่ว่าเขาก็โอเคที่จะลงครับ mindset ค่อนข้างดีส่วนพรีเมียร์ลีกจบไปแล้วเราได้เงินเท่าไหร่ในอันดับที่ 3 ครับได้เงิน172ล้านปอนด์ถือว่ายอดเยี่ยมครับทุกคนจบอันดับที่ 3 ของตารางซึ่งก็ไม่ใช่สิ่งที่บอร์ดบริหารตั้งเป้าไว้บอร์ดบริหารเนี่ยต้องการอันดับที่1นะครับซีรีส์นี้เนี่ยมันแบ่งเป็น2ซีซั่นใช่ไหมซีซั่นแรกเนี่ยเราเสริมตัวไปดูนะครับแล้วเขาก็เล่นกันดีมากส่วนซีซั่นนี้เนี่ยมันก็ขายออกไปเป็น10ตัวเลยเข้ามาก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการคาดการณ์สภาพจริงของซีซั่นนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมใครจะไปรู้ครับแมนยูอาจจะจบที่3ก็ได้นะครับผมเอาละนัดต่อไปก็คือการเจอบาร์เซโลนานะครับผมใน Final Round นะครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าบาร์เซโลนาเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของศึกลาลิก้าสเปนนะทุกคนไปดูกัน ลาลิก้าสเปนนะครับผมทางด้านของบาร์เซโลนาครับอยู่อันดับที่2ของตารางและน่าจะไม่ได้แชมป์แน่นอนเลยครับเพราะว่าแข่ง 38 นัดมาดริดนำห่างเยอะมากและมาดริดน่าจะแชมป์นะครับทรงนี้ส่วนบาร์เซโลนาเป็นอันดับที่2ของตารางไม่คู่นี้แหละก็ถือว่าขับเคี่ยวกันอยู่2ทีมนะครับส่วนมากนะไม่ใครก็ใครโอ้แต่ว่าคลิปที่แล้วปาฏิหาริย์มากๆครับทุกคนปาฏิหาริย์วันนี้ก็ไม่มีแล้วครับเอาล่ะบาร์เซโลนาอันดับที่2ของตารางและฟอร์มเขาก็น่าจะอยากได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนครับถ้าเกิดไล่ดูตั้งแต่รอบ16ทีมสุดท้ายเนี่ยบาร์ซ่า เอาตั้งแต่รอบ group stage เลยแล้วกันบาซ่าเนี่ยอยู่กลุ่มที่ไม่ได้แข่งมากนะจบอันดับที่2มาเข้ารอบ16ทีมบาซ่ามาเจอกับเบนฟิก้าแล้วก็ชนะไปรอบ quarter ชนะลิเวอร์พูลมานะครับผมแล้วก็รอบ semi ก็เจอกับปารีสแล้วก็ถล่มมา 3-1 นะครับผมส่วนแมนยูก็ถล่มเละมาเลยในเลกที่2คือ 7-1 นะฮะแล้วก็เข้ามาสู่ final กับแมนยูเต็ดนะครับเอาล่ะวันนี้นักเตะได้พักมาเต็มอิ่มและเราจะส่งตัวจริงลงไปลุยกับทางด้านของบาร์เซโลนาครับผมเดี๋ยวเราไปจัดตัวกันก่อนนะครับผมและเดี๋ยวเรามาลุยกันเกมสุดท้ายท้ายสุดของซีรีส์นี้แล้วก็ part นี้ด้วยนะกันนะครับผมไปเอาละครับผมเดี๋ยวความยากวันนี้นะอย่างที่บอกผมจะใช้เป็น Ultimate นะทุกคนอย่างที่ทุกคนได้รู้ว่านัดชิงเราจะใช้ระบบ Ultimate ลุยนะครับจังหวะต่อไปนี้ มันแน่นอนครับ Ultimate วันนี้ครับแล้วเราไปจัดตัวกันก่อน เอาละครับผมนัดชิงชนะเลิศ กำลังจะเริ่มต้นแล้วครับแมนยูไนเต็ดนะครับผมเรียกว่าขึ้นมาจากขุมนรกนะครับได้ในนัดที่แล้วจากการบุกไปถล่มที่บ้านแอตเลติโกมาดริดครับที่วันด้านะไป7-1ครับช็อกโลกเลยทีเดียวเชียวนะฮะวันนี้ได้มาเจอกับบาร์เซโลนาครับทีมเจ้าบุญทุ่มนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ไม่มีเรียวเนลเมสซี่แล้วนะครับผมแต่ก็ต้องมาดูครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยเข้ามาได้โดยการชนะลิเวอร์พูลของเราด้วยครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะชนะปารีสในนัดที่แล้วครับอย่างที่เห็นครับแมนยูชนะเฉือนมา 7-5 ในนัดที่แล้วครับส่วนบาร์ซ่าชนะมา 3-1 ในรอบรองชนะเลิศและเขาก็ได้มาเจอกันครับในรอบชิงครับบาร์ซ่ากับแมนยูไนเต็ดครับ เอาละครับ11ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมดาวิดในการนำทัพเป็นผู้รักษาประตูครับแบ็คขวาเป็นดันเซลดุมฟี่นะครับผมได้ลงต่อเนื่องในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับราฟาเอล วารานวันนี้กลับมาคู่กับมาร์ติเนสครับมาลาเซียทางซ้ายเฟสคู่กับเดยองครับแรดฟอร์ดบรูโน่เฟนเดสแอนโทนีและก็มาซิยาวนั่นเองครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์นะเพราะปกติจะเป็นแม็กควายได้ลงในส่วนของเซนเตอร์แบ็กตัวขวาแต่ว่าราฟาเอล วารานนัดสุดท้ายกับลีดยูไนเต็ดถือว่าคุมเด็กๆได้ดีมากๆครับและวันนี้ได้โอกาสลงตัวจริงคู่กับมาร์ติเนสเลย ส่วนบาร์เซโลนานะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผม นักเตะถือว่าเป็น gen ใหม่ค่อนข้างเยอะครับมีแต่เซเกนครับเป็นผู้รักษาประตูตัวเก่งตัวกาดเลยนะเหมือนเดิมครับ กองหลังก็จะมีอาราโคเป็นเซนเตอร์ครับคู่กับลองเล่ครับดานิโลมาสลาอุยครับ วินเฟรดเอดิดี้ครับและก็ตรงกลางเป็นมิเลนโควิชซาวิชครับแล้วก็เปดี้ถือว่าเป็น3กลางที่โหดมากครับเดเบเล่เดปายนะครับแล้วก็ฟรันตอเรสครับสามประสานแนวรุกถือว่าชุดนี้ไม่ธรรมดาครับแล้วเราต้องเจอในระดับ Ultimate ด้วยฮะบอกเลยว่า งามไส้แน่นอนครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วครับบาร์เซโลนาเขี่ยบอลที่เซอร์เกมลิโควิชซาวิช มาร์ติเนสยกออกมาให้แต่ จังหวะนี้แรดฟอร์ดขาใต้ไปหน่อยแล้วจะบีบเร็วบีบเร็วไม่ได้และยกอ้อมมาสวยจะจัดมาร์ติเนส พาไปจิ้มแล้วเดปายครับพี่แกชนวารานคว่ำไปเลยเอาแล้วดูเดปายครับเหลือเชื่อโอ้โห มันแข่งโป๊กจริงๆไง เอดีดีเจอจิ้มไปแต่บอลยังกุกกิกอยู่แล้วยิงซะเลยเป็นฟิเดไปแต่จังหวะนี้เดกอาใช้โอกาสเร็วในการสวนกลับเปิดขึ้นมามาร์ซิยาวมงได้แล้วแอนโทนีอ้อมมาเลยจังหวะนี้เร็วพอไหมแอนโทนีกระดกมาแล้วแอนโทนีโอ้โหคือมันจังหวะช็อตตัดสินใจเลยครับคือ ถือว่าคิดได้ดีแต่เซเกนพี่แกก็ออกมาเร็วแล้วไม่ถึงบอลแล้วจังหวะที่ถ้าเข้านี่คือโอ้โห เซอร์เกมนิโควิชซาวิชออกมาจังหวะนี้เปิดสกอตก็มาดุมฟี่มองไม่ถึงแล้วโอ้โหต้องเคลียร์ออกมาเป็น JKR ครับปัดออกไปได้แล้วแมนยูสวนกลับที่มาที่เฟรงกี้เดยองไปแล้วครับเฟรงกี้เดยองใช้ความเร็วมาเฟรงกี้เดยองเปิดแม่นแค่ไหนเปิดเสาสองมาเลยแล้วเกือบถึงเหมือนกันบอลทะลักออกมาโมงกลับไปได้มาที่บูโน่เฟอร์เนสกลับมาจังหวะนี้แล้วชิปมาสวยบูโน่พักอกแล้วโอ้โหอาราโคแม่งใช้ไหลครับโอ้โหกระแทกไปเฉยเลยเล่นกันกับมาสลาอุยฟรันตอเรสจะจีกับมาเลเซียแต่เปิดเข้ามาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับแล้วเป็นตั้งเตะเอาเป็นเตะมุมเฉยเลยครับ เอาละครับครึ่งหลังจะเริ่มแล้วครับไม่มีการเปลี่ยนตัวของแมนยูเต็ดครับแต่ว่าต้องถูก train มากขึ้นครับบูโน่ ฟร์นันเดสเสียบอล 5-6 ครั้งได้ในครึ่งแรกครับ มาเลเซียเปิดมาเล่นกันสั้นๆมาเซียคืนกลับไปก่อนครับมาบีบดีเหลือเกินมาที่มาร์ซิยาว จังหวะนี้ไม่มีคนเข้าแล้วมาร์ซิยาวขอกดเองเลยแล้วโดนปัดไปได้ครับจังหวะนี้ออกตัวมาแอนโทนี่ไปปั๊มแล้ว เป็นตั้งเตะไปเลยครับ ไปดีแทงออกมาที่เดมเบเล่ส่งต่อมาจังหวะนี้เติมมาสวยมากแล้วโอ้โหแล้วแต่ว่าโอ้โหไม่ดีเท่าไหร่ยิงติดบล็อกไปเฟรดี้หักเข้ามาแล้วออกมาจังหวะนี้โอ้โห จังหวะ killer pass เข้ามาเนี่ยโอ้โหหักข้อมาจนหลงไม่หมดเลยแมนยูเต็ด ลูกนี้ยอมบาร์เซโลนาจริงๆครับพี่แกคือสุดจัดประหลัดบอกมากๆครับเดี๋ยวมาดูภาพช้า โอ้คือหักเข้ามาเนี่ยเหลือกินเหลือใช้มากลูกนี้หลงกันเป็นแถบดูฮะโอ้โห หลงกันหมดเลยครับใครจะไปคาดคิดว่าพี่แกจะหักข้อมาอย่างนั้นและลิซันโดมาร์ติเนสได้แค่ยืนมองว่าขาตายไปแล้ว และแมนยูไนเต็ดเปลี่ยน2ครับเป็นด้านของจาดอนซันโชลงมาแล้วครับแล้วก็ทางด้านของดอนนี่ฟานเดเบกลงมาเล่นแทนเฟร็ดแล้วครับถือว่า สำคัญแล้วครับจังหวะนี้แมนยูไม่มีอะไรจะเสียแล้วแพ้มากแพ้น้อยถือว่าแพ้เหมือนกันนะ มาเลเซีย ดอนนี่ฟานเดเบก แล้วดอนนี่เกือบโดนแย่งไปส่งต่อไปซานโชช้าไปจังหวะนี้มาเลเซียปั๊มมาได้อยู่วานเดเบกมาเลเซียเล่นจังหวะเดียวส่งมาที่มาซิยาวสวยงามมากเฟงกี้เดยองยิงเองเลยแล้วโอ้โหโดนปัดได้จากมาเตเตอร์เซเกนครับเฟงกี้เดยองคืนหลังไปก่อนออกมาขวาสุดครับ ชิง 1-2 กันแล้วจังหวะนี้บูโน่เปิดเข้าด้านในสวยมากแล้วเดยองได้กดโอ้โหแต่เซเกนเหลือเชื่อต้องหักกลับมาแอนโทนีไม่ทันเหมือนกันครับโอ้โหจังหวะนี้แล้วเขามาเร็วมากๆยังเจาะยากจริงๆครับแล้วมาดีจริงๆจังหวะนี้วนต่อแล้วส่งสวยโอ้โหเกือบทะลุไปทะลุเฉยซานโชเปิดมาที่มาซิยาวสวยงามมาซิยาวส่งต่อแล้วเฟรงกี้เดยองเติมไปแล้วเฟรงกี้เดยองล็อกกลับเข้ามาเท้าซ้ายปั่นแล้วจากขวาที่สามเรียบร้อย 1-1 จากอองโตนี่มาซิยาวก็แมนยูมาจนได้ครับ โอ้โหปัดไม่รู้จักจบจริงๆนะได้ของแตเซเกนครับแล้วพี่แกเนี่ยโอ้โหเซฟไม่หยุดยั้งครับสุดท้ายเนี่ยเป็นมาซิยาวคนเดิมเพิ่มเติมคือมาซ้ำได้อีกครั้งครับมาซิยาวแล้ว จังหวะนี้คือก็เน้นสุดๆแล้วนะเฟรงกี้เดยองนะแต่ว่ามาซิยาวไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดครับซีซั่นนี้โอ้พี่แกของจริงเนี่ยฮะ โอ้ 1-1 แล้วครับแมนยูยังอยู่ในเกมต่อไปครับ เวลาก็เริ่มที่จะลดน้อยถอยลงฮะ วารานครับเปิดคอร์สเอาวารานเปิดไม่ดีแต่จังหวะนี้ ไม่เน้นเท่าไหร่แล้วเขาสาดยาวขึ้นมาแต่วารานลูกนี้เอาวารานพลาดอีกโอ้โหเหลือเชื่อแล้วมาที่เฟรันตอเรสตอกส้นกับแต่ว่าดีเขาทำเร็วมากไม่ได้โอบาเมยังเปิดเข้ามาแล้วเขาปั่นแล้วโอ้โห เดมเบเล่ลูกนี้เหลือเชื่อครับผู้เจอช็อตมหัศจรรย์อีกแล้ว โอ้บอลไกลมากๆครับแต่ว่าออสมานเดมเบเล่คือสุดจัดจริงๆลูกนี้ แต่ก็ต้องยอมรับถ้าเกิดเพลนี้เนี่ยวารานไม่สะกิดพลาดตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะออกไปไกลแล้วก็ได้ครับ บอลมันเลยอยู่แถวๆนี้ต่อแล้วโอ้โหดูครับคนตามเป็นดุมปี้แล้วดุมปี้ตามไม่สุดไม่ประกบติดแล้วโดนปั่นแบบโค้งๆแล้วออสมันเดเบเล่นี่ ยิงอย่างคมครับ ปั่นขึ้นสามเหลี่ยมไปเลยเดกอาบอกสุดจะต้านทานลูกนี้คือของจริงจัดเลย โอ้เทนฮาก จะเป็นพระรองอีกหรือเปล่าครับ เฟรงกี้เดยองออกมาต้องเสียบอลให้ยากที่สุดนะแมนยูในการที่จะบุกบาร์เซโลนามาเลเซียส่งจังหวะเดียวชิงกัน 1-2 มาที่มาร์ซิยาวเซสโก้ดึงจังหวะสวยงามมากแล้วเดยองไม่มีคนมาเดยองต้องบังอยู่เดยองแล้วคนเติมไปไหนหมดครับตอนนี้ฟานเบกไม่ขึ้นมาช่วยครับแอนโทนีกลับมาที่เดยองอีกทีหนึ่งเฟรงกี้เดยองบังอยู่เฟรงกี้เดยองม้วนม้วนม้วนมาเองแล้วเฟรงกี้เดยองมั่วตัวจังเลยครับจังหวะนี้แต่ว่าก็ยังโดนเคลียร์ออกมา พับมาสวยมาซานโช ออกไปด้านขวาแล้วตวัดมาดีเฟรงกี้เดยองหลุดมายิงแล้วโอ้โหโดนปัดจากเตเซเกนลูกนี้คือป้ออยู่นานมาก ป้ออยู่นานมากแต่เตเซเกนลูกนี้เหลือเชื่อมากครับคือยิงดีมากแล้วด้วยครับ เอาแล้วจังหวะนี้ยังไงแมนยูจะสวนกลับไม่ได้ครับจบตรงนี้ครับเป็นบาร์เซโลนาครับ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้แล้วแมนยูก็พลาดท่าแพ้ไปอย่างเฉียดฉิวคือ2-1ครับคือเราไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสจบครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าครบเครื่องกว่านะทางด้านของบาร์เซโลนาครับและเขาได้แชมป์ไปถือว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูครับเราไม่ได้แชมป์กลายเป็นฝั่งคู่ต่อสู้ได้แชมป์เฉยเลยฮะและนี่ครับคือแชมป์ของบาร์เซโลนาครับ เขาสมควรได้รับครับเพราะเล่นดีมากๆครับและปีนี้ก็อาจจะไม่ใช่ปีของแมนยูเหมือนซีซั่นแรกนะแต่ว่าได้เห็นทีมชุดใหม่ของแมนยูฮะ และสุดท้ายครับก็เป็นแชมป์ของบาร์เซโลนาครับอย่างที่บอกนะครับผมเรื่องราวทุกเรื่องนะครับไม่สามารถที่จะจบสวยแบบที่ตามใจเราคิดได้นะครับปีนี้ไม่ใช่ของแมนยูเลยไม่ใช่ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ใช่ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแชมป์เอฟเอคัพก็ไม่ได้นะครับก็เรียกว่าจบซีรีส์เอริกเทนฮากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์แมนยูเนี่ยจะมาในปี 2023 นู่นเลยก็คือฟีฟ่า 23 เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับและซีรีส์อื่นๆเราก็จะเริ่ม on air ออกต่อไปเรื่อยๆครับใครชอบฟีฟ่าอะไร4อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับผมเป็นฟีฟ่าที่ผมก็ชอบเล่นอยู่แล้วและใครชอบเล่นเนี่ยก็ไปติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม